สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ มาเที่ยวมาทำบุญชช่วงวันวันออกพรรษาซะหน่อย ช่วงช่วงออกพรรษา ที่ผ่านมา หลังจากทำบุญเสร็จก็มาเดินดู ของกินแซ่บๆซะหน่อย ภายในวัดหลวงพ่อโต มีมีของกินพื้นบ้าน ของกินตามท้องถิ่นเยอะมากๆเลย หลังจากทำบุญเราก็มาเดินหาของกินของใช้ ซะหน่อย ภายในบริเวณวัด ภาพอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมผมใช้มือถือถ่าย ไม่ได้ใช้ ไม้กันสั่นเพราะว่าลืมเอาไปด้วยวันนั้น มันเดินดูของกินมีมีปลาสลิด อันนี้เป็นมะม่วงกล้วย นี่มีเยอะเลย น้ำตาลน้ำตาลสด พวกกะปิพวกปลาพวกอะไรก็มี มีเยอะมากจนไม่รู้จะซื้ออะไร มะม่วง ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นพวกยาหม่อง ยาหม่องยานวดคลายเส้นต่างๆ ปีนี้ทางวัดหลวงพ่อโตไม่ได้จัดงานงานประเพณีโยนบัวรับบัวนะครับ เพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสมันระบาดอย่างหนักก็เลยงด แต่เราสามารถไป ไปทำบุญไปถวายสังฆทานไปปิดทองไปขอพรได้ ได้ตามปกติ แต่เพียงแต่ไม่มีงานเท่านั้น ไม่มีงานโยนบัวรับบัวเท่านั้น เพราะว่า ปปีนี้ปีนี้เขางด อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดตากแห้งของดีของจังหวัดสมุทรปราการ อันนี้เป็นของใช้พวกกระเป๋าพวกเข็มขัดต่างๆ มีเพียบเลย จนไม่รู้จะซื้ออะไรเลย กระเป๋าสวยๆก็มี กระเป๋าคาดเอว อันนี้เป็นเครื่องเงิน หรือแบบเขาเรียกอะไรแบบโบราณ สมัยโบราณ อันนี้ของกินพื้นบ้าน พวกกล้วย พวก หอมกระเทียม หมวกก็มี ของใช้ ของกิน ของกินแซ่บๆ ของใช้ถูกๆ มีเยอะมากเลย เป็น ตลาดนัดเล็กๆ ภายในวัดหลวงพ่อโตครับ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ผมชอบมาเดินเล่นมากๆเลย เพราะเวลาเวลาทางวัดมีงานมันจะมีของของกินอร่อยๆ ของใช้ถูกๆมาขาย อันนี้ก็เป็นของใช้ มะพร้าวก็มี มะพร้าวน้ำหอม
ห้าบาท สามห่อร้อย
อันนี้เป็นส้มโอ ส้มโอจากนครปฐมหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นขาตั้ง ขาตั้งมือถือ เพื่อนผมมันกำลังซื้ออยู่ ก็เลยถ่ายเล่น ไปกับเพื่อนสองคน อันนี้เป็นพวกกล้วย พวกมะม่วง พวกส้มโอ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ราคา สี่สิบบาท เมื่อกี้นี้ ส้มโอ อาจจะเดินไวไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย อันนี้เป็น พวกสบู่ โรตี อันนี้เป็น ลูกชิ้นก็มี ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึก ไส้กรอก อันนี้เป็นผลไม้ ส้ม น้อยนา อันนี้เป็นข้าวหลาม น่ากินทั้งนั้นเลย มะม่วง กินอะไรดีวันนี้ หลังจากเดินดูของกินของกินเสร็จก็มา มาถ่ายรูปมาให้ มามามาให้อาหารปลาซะหน่อย มาถ่ายรูปเล่นมาให้อาหารปลามามาโยนบัว เขาจะมีเรือแบบ เป็นเป็นจำลองให้เราโยนโยนบัว นี่จะเป็นเรือจำลองเหมือนเหมือนกับประเพณีโยนบัวแต่แต่ว่า ปีนี้เขางดเขาก็เลยตั้งเอาไว้ให้ถ่ายรูปเฉยๆเขาจะตั้ง เป็นเรือคล้ายๆกับแห่หลวงพ่อโต แต่ตั้งเอาไว้เฉยๆเพราะว่า ปีนี้เขางดปีนี้เขางดจัด